สวัสดีค่ะ คีโตง่ายๆ by น้าแจงมี keto bun อีกสูตรหนึ่งมานำเสนอค่ะ ไว้เป็นทางเลือกให้ขนมปังในวิถีคีโตของเรา มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นนะคะ รับรองว่าง่าย หลับตาข้างหนึ่งยังทำได้เลยค่ะ ใช้ครีมชีสที่อุณหภูมิห้อง 120 กรัม ย้ำว่าต้องเป็นอุณหภูมิห้องนะคะ ใช้พายยาง กดกดบี้บี้ให้กระจายตัว เสร็จแล้วใช้ไข่ไก่ขนาดเล็กที่อุณหภูมิห้องเช่นเดียวกัน 4 ฟอง ตีให้ไข่แดงกับไข่ขาว ผสมเข้ากันซะก่อน แล้วค่อยๆนำมาทยอยเทลงในครีมชีสค่ะ แบ่งเทสัก 3-4 ครั้งนะคะ คนผสมให้เข้ากันเป็นอย่างดีซะก่อน แล้วค่อยทยอยใส่ลงมาเพิ่มค่ะ จุดประสงค์ก็เพียงเพื่อให้ครีมชีสกระจายตัวเข้ากันกับไข่ไก่ได้ง่ายนะคะ กดกดบี้บี้จนกว่าจะเข้าเป็นเนื้อเดียวกัน จากนั้นเติมแป้งมะพร้าว 30 กรัม ผงฟู 2 ช้อนชา ถ้าอยากให้มีรสเค็ม เติมดอกเกลือลงไปได้นะคะ แต่ต้องไม่ลืมว่าครีมชีสก็มีรสชาติอยู่ก่อนแล้วค่ะ ถ้าอยากให้เป็นขนมปังหวาน ใส่สารให้ความหวานลงไปด้วยได้นะคะ หรือใส่เฮิร์บต่างๆที่คุณชื่นชอบลงไปในขั้นตอนนี้ได้เลยค่ะ เรื่องการปรุงรสเนี่ย ขอให้ขึ้นอยู่กับความพอใจนะคะ เสร็จแล้วคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกัน เท่านั้นเองค่ะ ง่ายใช่ไหมล่ะคะ บันสูตรนี้ปั้นไม่ได้นะคะ เพราะว่าเนื้อค่อนข้างเหลว ถ้าใครจะทำเป็น dinner roll ก้อนเล็กๆ ก็อาจจะเอามาใส่ในถาดมัฟฟินแบบนี้นะคะ แต่น้าแจงอยากทำให้ชิ้นใหญ่หน่อย เพื่อจะเอาไปทำเป็นเบอร์เกอร์ bun ก็เลยจะเอาใส่ในถ้วยอลูมิเนียมที่นำเข้าเตาอบได้ แบบนี้ค่ะ เวลาใส่ก็กะประมาณใส่สักครึ่งถ้วยพอนะคะนำเข้าอบใช้ไฟบนล่าง 175 องศาเซลเซียส เป็นเวลา 30 นาที หรือก็ขึ้นอยู่กับเตาอบของแต่ละบ้าน พอคลายความร้อนลงแล้ว นำออกจากพิมพ์ จะรับประทานเปล่าๆ ทานกับเนยหรือแยมต่างๆ ก็อร่อยค่ะ หรือจะไปต่อยอดเป็นแซนด์วิช เป็นเบอร์เกอร์ ก็ได้เลยค่ะ ขอบพระคุณที่เป็นกำลังใจให้น้าแจงด้วยดีมาตลอดนะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้น้าแจงด้วยค่ะ น้าแจงจำหน่ายคอมบูชานะคะ สนับสนุนน้าแจงได้ ตามร้านขายผลิตภัณฑ์คีโต หรือที่เพจ Healthy and Keto by น้าแจง หรือที่ Facebook ของน้าแจงก็ได้ค่ะ แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ